เออ เออ ทำไมมันดีมาไม่เท่ากัน เราไม่ได้วัดเนาะ เป็นนาฬิกานาฬิโก
ใช้นาฬิกาเอานี่แหละ
นาฬิกาก็ดูที่ยื่นออกมาสักเงี้ยสักเงี้ย ไม่เห็นคือเลย ไม่ <laughs> ไม่สวยงามเลยไม่พอใจโถ โถไม่พอใจ ต้องเอาเลื่อยมาจัดการ มันจะได้เนียนเนียนเนียบ เออเป็นอะไรอ่ะ โอ้เป็นอะไรกลิ้งไปกลิ้งมา บ้าเหรอ
ยายอันนี้มันคือห่างแท้
ฮะ
มันไม่ตรงกลางนะเนี่ย
ช่างมัน ต่อไปมันก็ได้ดาวเอาแล้ว
<laughs> เอายังไง ก็เยิบเข้าไปอีกเลย
มัน
<laughs> เออเอาลมในกระเพาะดีดี เออ
ไหน ใครว่าอะไร
ตะแกะ
ไหน ไหนเขา
ก็เดินไปดูวัวตะกี้ใครชุดสีน้ำเงินน่ะตะแกะใช่ไหม
เออ
เออนั่นเนี่ย ก็เดินไปดูวัว
คนหนึ่งมีวัวคนหนึ่งมีป่าอ้อยป่ามันอยู่ใกล้กันมันไม่สงบสุขหรอก
แม่นแล้ว
มีปัญหาอยู่นั่นแหละ ไม่ใช่มันพลาดได้ธรรมดามันจะรับผิดชอบเออนะ ขายวัวได้สี่ห้าหมื่นให้ตาสัก หนึ่งร้อย ยี่สิบบาท ทำเฉย ไม่หัวซา หัวจมหัวซาอะไร เงียบ กลัวหมดเงิน อยู่กับพ่อบ้านนะ เอาไปอีก